ห้องประชุมรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง 12 เมตร ยาว 28 เมตร ติดหลอดไฟโดยรอบ ให้หลอดไฟทุกดวงห่างเท่ากัน และห่างจากผนังเท่ากันด้วย จะใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่หลอดลูกอ่ะ ดูนะคะ ดู เขาบอกว่าอะไร บอกว่า ติดหลอดไฟโดยรอบ ให้หลอดไฟทุกดวงห่างเท่ากันนะคะ และห่างจากผนังเท่ากันด้วย จะใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่หลอด จะใช้หลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่หลอด คำว่าหลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่หลอดหมายถึงอะไร หมายถึงว่าใช้หลอดไฟน้อยที่สุด แสดงว่าระยะห่างของมันต้องเป็นไง มากที่สุด ถูกไหม ระยะห่างต้องมากที่สุด โอเค ทีนี้เจอ keyword และหลอดไฟทุกดวงห่างเท่ากัน และระยะห่างมากที่สุดด้วย ระยะห่างต้องมากที่สุด นั่นคือความหมายของเรื่องของอะไร หอรมนะคะ นักเรียนหาหอรมของ 12 และ 28 ลูก ใช่ไหม4 4 3 12 4 7 28 โอเค นั่นหมายถึงหอรมเท่ากับ 4 คืออะไร แสดงว่าเราจะต้องติดหลอดไฟเนี่ยให้ห่างกัน ดวงละ 4 เมตร ให้ห่างกันทุกดวงเนี่ยห่างกัน 4 เมตร 4 เมตร 4 เมตร ใช่ไหมลูก 4 เมตรนะคะ ถามว่าจะต้องใช้หลอดไฟทั้งหมดกี่หลอด โอเค เดี๋ยวเรามาลองวาดภาพประกอบนะลูก ลองวาดภาพประกอบดู ห้องของเรากว้าง 12 เมตร ยาว 28 เมตรนะ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้าง 12 เมตร ยาว 28 เมตร คราวนี้ให้ติดหลอดไฟห่างกันดวงละ 4 เมตร อ่ะ 12 หาร 4 12 หาร 4 เท่ากับ 3 แสดงว่าได้ 3 ช่องนะคะ ได้ 3 ช่องแบบนี้ให้เท่าๆกัน โอเค ประมาณนี้นะคะ เช่นเดียวกันกับอะไรลูก 28 28 จะได้กี่ช่องลูก ได้กี่ช่องคะ 28 หาร 4 ก็จะได้ 7 ช่องนะคะ โอเค 3 4 5 6 7โอเค ได้ละติดตารางเรียบร้อยแล้ว คราวนี้มี keyword 1 keyword บอกว่าอะไรลูก บอกว่าห่างจากฝาผนังเท่ากันด้วย ห่างจากฝาผนังเท่ากันด้วย แสดงว่าเราไม่ติดตรงที่ชิดฝาผนัง ถูกไหมเราไม่ติดที่ชิดฝาผนัง โอเคหลอดไฟเราก็จะเริ่มจากตรงนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องติดหลอดไฟอย่างน้อยที่สุดกี่หลอดก็ตอบ12หลอดนะคะ ตอบ12หลอดนะลูก ติดหลอดไฟอย่างน้อยที่สุด12หลอด โอเค คราวนี้ถ้าเราไม่วาดภาพประกอบลูก ถ้าเราไม่วาดภาพประกอบนักเรียนดูผลลัพธ์จากการหารด้านล่างนะคะ3กับ7ให้นักเรียนทำดังต่อไปนี้นะลูก ให้นักเรียนนำผลลัพธ์นั้นลบ1 3ลบ1คูณกับ7ลบ1ซึ่งเท่ากับ2คูณ6เท่ากับ12นะคะ ได้เท่ากับ12หลอดเช่นเดียวกันนะคะคำตอบคือ12หลอด วิธีลัดก็คือเอาผลลัพธ์ข้างล่างนั้นลบ1ทั้งคู่แล้วมาคูณกันนะคะ โอเคค่ะ จบ